สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้น้องนันพามาชมน้อยหน่าในสวนค่ะ ขยับจากป่ามะกรูดมาเป็นป่าน้อยหน่านะคะ นี่คือน้อยหน่าค่ะ ไม่ได้ขายไม่ได้อะไรเลยนะคะ ไว้เผื่อทุกคนทานค่ะ แจกเพื่อนบ้านค่ะ เห็นลูกไหมเอ่ย กระรอกกระแตเยอะมากเลยค่ะ โอ้ย จะให้เห็น จะให้ถ่ายเห็นยังไงนะ มีตรงไหนมั่งเนี่ย ดูเอาดูเอา อยู่ในป่าน้อยนาแล้วค่ะ ตรงนี้รกมากเลยค่ะ ฝนตกคนงานไม่ได้มาตัดค่ะ ยังไม่แก่ค่ะ กว่าจะแก่ก็ลอกกินหมด ดูใบ ถ้าไม่เห็นลูกก็ดูใบไปค่ะนะคะ จะได้เห็นว่าเนี่ยมีมีน้อยหน่าด้วยอ่ะ ที่บอกอะค่ะ <laughs> เข้ามาแล้ว เข้ามาในดงน้อยหน่าแล้ว โอ้โห ไม่ได้ปลูกอะไรมากเลยค่ะ ปลูกไว้แค่เพื่อพอทานค่ะ ไปกี่นาทีเนี่ย ได้เห็นลูกน้อยหน่ากันบ้างไหมเนี่ย เนี่ยแหละค่ะ เนี่ยคือต้นกกของน้อยหน่าแหละค่ะ พอมีพอมีลูกโชว์อยู่มั้ง แต่สีขาวๆนี่น่าจะเป็นเพี้ย เพี้ยน้อยหน่า เพราะไม่ได้ดูแลอะไรมากมายค่ะปล่อยตามธรรมชาติเลยค่ะ เพราะคนเดียวดูแลไม่ไหวอะ ดีอย่างคือแบบไม่ต้องรดน้ำไงคะหน้าแล้งหน้าอะไรเขาเป็นพืชที่ทน น้อยหน่ามะกรูดด้วยค่ะตายยากค่ะ เนี่ยจากน้อยหน่ามาขยับมาอันนี้คือมะกรูดแล้วค่ะเนี่ย ขึ้นมะกรูดอีกแล้ว มาต้นนี้น้อยหน่ากกนี้ ฝั่งนี้ของน้อยหน่านี่คือ แถบมะกรูดแถบ ไหนนะลูกอยู่ไหน นี่นี่ค่ะลูกน้อยหน่าแต่เป็นเพี้ยหมดเลย นั่งถ่ายแล้ว ไม่ได้ไปข้างนอกค่ะทุกอย่างอยู่ในสวนค่ะ วนๆอยู่นี่แหละค่ะ ขอบคุณที่มารับชมขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรมีเท่าไหร่แบ่งกัน กระลอกกินมั่งเรากินมั่งแบ่งกันนะคะ มาจบตรงนี้ดีกว่าตรง กกนี้มีหลายลูกนะ ขอบคุณขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนรักทุกคน กดไลค์กดติดตามให้น้องนันด้วยนะคะขอบคุณขอบคุณค่ะ